สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดนะคะ จุดธูปลาวพัฒนากันค่ะงวดสุดท้ายประจำสัปดาห์ 22.11 นะคะ วันนี้วันที่ 22 เนาะเดือน 11 นะคะ คุณผู้ชมค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีแล้วนะคะ อย่าเพิ่งสิ้นใจกันก่อนนะคะ คุณผู้ชม กว่าจะสิ้นปีก็สิ้นใจกันก่อนแล้วนะคะ เอาวันนี้ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คอมเมนต์ว่า รวย คอมเมนต์ว่ารวยค่ะ สวัสดีการ์ตูนนะคะเลิศนะคะ คนแรกคนที่สองตลอดเวนะคะ ตั้งติดดาวไว้เลยเลิศเวอร์นะคะ ทุกคนค่ะ ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ว่า รวยค่ะ เร็วๆทุกคนค่ะนะคะขอยอดแชร์ยอดอะไรให้แบบว่าคนดูสัก 2,000 คนทุกคนค่ะจะได้ขายของ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคุณธันวาสวัสดีค่ะ คุณจงจิตรวยนะคะ วันนี้นะคะ คุณนานารวยค่ะ สวัสดีคุณไพรัตน์นะคะ ขออนุญาตซูมเข้าใกล้ๆนะคะ ทุกคน วันนี้แบบว่าถวายองค์ปู่องค์ย่านะคะ ทุกคนค่ะ เปิดโชคเปิดทรัพย์กันนะ ขอบคุณสำหรับการกดแชร์นะทุกคนนะคะ วันนี้เตรียมตัวรับทรัพย์เลยทุกคน วันนี้เตรียมตัวรับทรัพย์ วันนี้ใครอยากได้เตรียมตัวรับทรัพย์นะฮะคอปเตอร์ค่ะ คอปเตอร์ ทุกคนคอมเมนต์ว่ารวยให้หน่อยค่ะ300คนดูเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวเปิดใบแนวทางให้นะ จะดึงแฮทโพดเนาะ อาจารย์โอเค เลิศเวอร์นะคะ
ไลฟ์สดเสร็จมือเขียวนะคะได้ตัดนะคะ อยากมาเรียน
<laughs> สวัสดีคุณทิพย์สวัสดีด้วยนะคะยินดีต้อนรับเลยนะคะ380คนดูสวัสดีด้วยนะคะหลายๆคนก็อาจจะไปแบบเดินทางไป ลอยกระทงยังไม่เสร็จเนาะทุกคนนะคะ บางคนยังไม่ได้กลับจากลอยกระทงเลยนะคะก็เลยไม่มีเวลามาดูไลฟ์สดไอติมนะคะ หวยลงหวยลาวไม่ต้องซื้อกันแล้วนะคะทุกคนค่ะนะคะไปลอยกระทงกันอยู่แล้วอยู่นะคะเก็บกระทงกันอยู่นะคะซึ่งกระทงจบไปนานแล้วนะคะแต่หลายคนก็ยังคงลอยอยู่นะคะลอยคอเก็บกระทงอยู่นั่นเอง <laughs> 400 คนดูอ่ะทุกคน400 คนดูนะฟังดีๆอุ้ยตายแล้วเธอคนดู400 คนดูแล้วขออนุญาตขายของก่อนนะคะ ขออนุญาตขายของก่อนได้ไหมอ่ะ ขายของก่อนเนาะให้ขายไหมขายได้ไหมขายเถอะนะคะ นานๆนานๆจะ <laughs> อ่ะใครอยากได้ด้ายแดงนะคะเป็นจี้นะคะสวยงามมากเดี๋ยวขออนุญาตแบบเปิดไฟก่อน หลักสิบเอาไหมล่ะนะคะบูชาหลักสิบนี่สวยมากเลยนะเธอใส่ไปอวด ชาวบ้านสวยใส่ไปอวดชาวบ้านเขาในช่วงปีใหม่เธอนะคะนี่นะคะเป็นจี้องค์พญานาคนะคะเป็นแบบนี้นะ ขออนุญาตแบบปล่อยก่อนนะคะ50 คนเท่านั้นใครอยากได้พิมพ์99มานะคะทุกคนค่ะโอนแค่99 บาทเท่านั้น บูชาแค่99นะคะ <laughs> นะคะ99 บาทนะคะใครอยากได้พิมพ์ว่า99มาค่ะ พิมพ์99มาเลยนะคะปกติเส้นนี้ก็คือแบบบูชากันที่คำชะโนดก็คือ400-500 บาทนะคะทุกคนค่ะ อ่ะทุกคน ใครอยากได้พิมพ์99ก่อนทุกคนค่ะอุ้ยไม่มีใครพิมพ์99เลยอ่ะนะคะขายของไม่ได้เลยเธอนะคะขอแค่2เส้นก็พออ่ะทุกคนค่ะปล่อยแค่2เส้นพอนะคะจะเปิดแนวทางละนะคะจะมีใครแบบบูชาไหมได้2เส้น เปิดบูชาแค่2เส้นพอนะคะมีใครแบบสนับสนุนไหม อย่างนี้เนาะไม่มีใครพิมพ์99เลยเหรอเธอชนะแตกมากเลยนะ เธอชนะหล่ามากเลยฉันขออนุญาตจบไลฟ์นะคะไม่มีใครพิมพ์99เลย นะคะไม่มีใครบูชาเลยนะคะ หน้าแตกมากเลยนะคะอายเขามากเลยนะคะทุกคนค่ะจะขายของไม่คือขายไปได้เลยนะคะทุกคน นะคะขอ2เส้นพอนะคะ <laughs> อ่ะใครพิมพ์99มาแจกบัตรขูดด้วยอ่ะ ทูบดีกว่าเนาะ
ได้
นะคะ
มีทั้งสองแบบมีทั้งแบบบัตรขีด
วันนี้ได้ทูบมาแล้วของปังปัง <laughs> อุ้ยไม่ขอบเติมไม่มีใครพิมพ์จริงๆด้วยนะคะ
มีเยอะแล้ว
พิมพ์ 99หรอ มันไม่ขึ้นหรอหรือยังไง
มีมาแล้ว3 คนแล้ว ขอบคุณที่ให้โอกาสนะคะ
<laughs> ฝากติดตามด้วยนะคะหวยกระแสนะคะทุกคนค่ะ ทางลอตเตอรี่พัดนะคะทุกคนมีใคร <laughs> พิมพ์99ไหมใครพิมพ์99ตอนนี้แจกทูบฟรีอ่ะทุกคนนะคะใครพิมพ์99นะคนละ99 บาทเธอนะคะเสียเงินให้ผู้ชายนะเสียเยอะกว่านี้อีก เดี๋ยวน้องแอดมินทักหานะคะอุ้ยขอบคุณด้วยคุณหว่างนะคะ อุ้ยคนแรกเลยใครอยากได้นะคะนี่ด้ายแดงทุกคนนะคะ พิมพ์แล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะมันอาจจะไม่ขึ้นเนาะของไอติมอาจจะไม่เห็นนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไลฟ์สดดูตัวเองก่อนถ้างั้น 19มาแล้วนะคะ เลิศ ต้องขอประทานภัยที่มาขายของช่วงปลายเดือนนะคะทุกคนขานะคะ เพื่อรับวันที่รอคอยขอบคุณมากๆเลย 20,000 30,000 นะคะ พอบูชา99ได้คิดแล้วคิดอีกจะพิมพ์ดีไหมเนาะพิมพ์ดีไหมพิมพ์ดีไหมไม่พิมพ์สรุปไม่พิมพ์ไม่เอา อุ้ย198นะทุกคน198เด้นี่
เบอร์โทรคุณเครือศักดิ์คอปเตอร์เลยนะ
198นะ ใช่ไหมเดี๋ยวเราลุ้นดูก่อนว่า198จริงหรือเปล่า My name is Mrs. แก่นนะคะแก่นอะไรเอ่ย
อย่างนคร
1,800 คนดูนะคะสวัสดีด้วยนะคะทุกคนค่ะ 1,800 คนดูพิมพ์99หน่อยทุกคนช่วยหน่อยเร็วๆ ใครพิมพ์99แจกธูป ใครพิมพ์99แจกธูปนะคะ ตอนนี้กี่เส้นแล้วคุณคอปเตอร์มีอยู่แค่50เส้นสุดท้าย
ส่งไปประมาณ100 กว่าแล้วแต่ว่าโอนเท่าไหร่ ส่งข้อความประมาณ100
ว้า
กว่าแล้ว
ยโอนมาแค่คนเดียวเธอ อีพออีแม่อีปูอย่าปื๊ดโอนมาพูดเส้นเดียว
ไม่เป็นไรขายไม่ได้ก็เก็บไปแล้วเลย
อุ้ย198เด้อ ขอบคุณคุณฟ้าขอบคุณคุณแนนค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะพิมพ์99อย่าลืมโอนกันด้วยนะคะเดี๋ยวน้องแอดมินทักหานะเดี๋ยวนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูก่อน ใบแนวทางเป็นตัวนี้นะ ขอบคุณคุณรถ จิ๊บด้วยนะคะขอบคุณคุณยงคุณเชิดชัยด้วย นี่คือลาวนะคะ แสงมันเข้าเอาโอเคหลบแสงแป๊บหนึ่ง โอเคนี่เลย ส่วนเลขทูปเป็นตัวนี้นะคะคุณนาคินขอบคุณค่ะ บูชาได้แดงนะ หรือว่าได้แดงไม่โดนใจ
สวยนะของ
สวยมากเลยนะจริงๆเส้นจริงคือสวยมากเลยนะคะทุกคนค่ะนี่เส้นจริงคือจะเป็นเส้นนี้ คือสวยมากเห็นไหม จะเป็นแบบนี้เห็นไหม
เป็นทองคำ 99.99 หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่นะคะ ทองปลอมนะคะทุกคนค่ะนี่นะคะ นี่เป็น feel นี้นะคะนี่เลขธูปลาวนะทุกคนค่ะเอาไปแล้วทุกคนนะคะเดี๋ยวไอติมไป live TikTok ต่อนะคะขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้นะรอน้องแอดมินทักหานะคะทุกคนสวัสดี